ฝันเห็นผู้หญิงเนี่ย เดินไปเดินมา
เหมือนมีวิญญาณอะไรเงี้ย ไม่รู้คิดเองเปล่านะ
นมองเตยู
นมอนเตยู
โมเยนเดโอ เจาะรูลงไป
เจาะรูนี่เหรอ
เจาะรูลงไป เหมือนหนูเห็นสบายสีชมพูอะ สบายมันสะบัดสีชมพูอะ
ที่ใจดีเหรอ
ไม่ที่ใจร้าย
แล้วไปดูซิ
เขาบอกว่าอย่ายุ่ง
สังคม
ถ้ายุ่งกับผู้หญิงคนนั้น เขาพูดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนใจดีเหมือนฉันนะ
อืม
ถ้าคิดจะเล่นกับเขา เธอต้องมีคนที่พร้อมกว่านี้